สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับการรีวิว Beyblade X BX-44 ครับ BX-44 TriceraPress M แปดห้า บี เอส นะครับผมก็เป็น Beyblade ตัวล่าสุดที่ผมมีนะ ก็คือ product หลังจากนี้ที่มันออกออกมาแล้วเนี่ย ผมยังไม่ถึงมือผมนะครับ แต่ pre ไปแล้วล่ะ ก็รอกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับช่องตอนนี้ลงคอนเทนต์อะไรไปก็ฝากเพื่อนๆ น้องๆ หนูๆ ช่วยกันดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องการกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ยังไงก็ฝากดูทุกๆคอนเทนต์แล้วกันนะครับผม โอเค ตรงนี้จาก Beyblade X ของ Takara Tomy แท้แน่นอนนะครับ ชื่อ product อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็หน้ากล่องก็จะมีตัวอย่างของ TriceraPress ตัวนี้อยู่นะครับ เป็นคุณสามเขาเนาะไดโนเสาร์สามเขานะครับ อ่า เป็น Type Defense นั่นเองนะ ด้านหลังนะครับผม อันนี้เป็นผู้ใช้เขาใช่ไหมนี่นะครับ ผู้ใช้เขาโอ้โหไม่โฟกัส นี่ผู้ใช้เขา อ่ะ แล้วก็ตัว blade เนี่ยก็จะมี stat ตามนี้เลยนี่นะครับยี่สิบ หกสิบห้า สิบห้า แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจไม่ผิดก็คือตรง ratchet มันจะมีส่วนผสมของตัวตัวเหล็กด้วยใช่ไหมเป็น metal นะ M อ่ะผมเข้าใจว่ามันคือ metal นะครับผม ถ้าผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ตัว bit เนี่ยก็เป็น บี เอส นะครับ มี stat เป็น ห้า หกสิบ สามสิบห้า สามสิบ ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะครับ และแน่นอนว่า ratchet เนี่ยมันลงท้ายด้วยเลข ห้า นะครับ มันก็จะเป็นแบบพิเศษพิเศษหน่อยไอ้พวกใส่ยากๆอ่ะ <laughs> นะ รอบกล่องก็มีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดีกว่า ก็แกะได้ครั้งเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้เลยแล้วกันนะครับผมก็มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าเนาะ มา ก็มีตัวซีลอยู่ที่เดียวนะครับกรีดฟ้าไป มาเข้าละอ่ะชึบตัวนี้จะมี อ่ะแอบก่อนแอบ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 ตรงนี้ไว้อ่ะเพราะว่าจะมีตรงนี้เป็นโค้ดใช่ไหมอ่ะตอนนี้เริ่มเรียนรู้ไง ผ่านมาจะแบบสองปีเพิ่งรู้ว่ามันมีแบบโค้ดแอบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถามว่าผมได้เอาไปใช้ไหมก็ไม่ได้เอาไปใช้อยู่ดีอ่ะ <laughs> อ่ะออกมาออกมาออกมาฟ้าบอันนี้ลงไปก่อนเนาะอันนี้ก็มาเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสิแงะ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 ป๊าบออกมานี่นะครับ มีคู่มือมาให้หนึ่งแผ่น ก็เป็น BX-44 TriceraPress นะครับอ่ะไม่อ่าน มาแกะกันเลยเงียบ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  มาเริ่มชิ้นแรกที่อะไรดี โอ้โห ยับ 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 ปัดโต๊ะก่อน ฝุ่นเยอะ อ่ะ ชิ้นแรกที่บิดแล้วกันเนาะ บิดตัวนี้ก็เป็นบิดใหม่นะครับ เป็นบิดบอลสไป นะครับผม โอ้ยไม่ออก นี่เป็น สีเขียวทหารอะ เออ นะครับ สวยเลย บิดตัวนี้ดูดูดีนะครับ เป็น บิด defense นะครับผมนะฮะมีตุ่มโผล่มานิดนึง เป็นเหมือนสิวอะ อ่ะ แล้วก็ความสูงก็ยังคงประมาณ สอง นิ้วเหมือนเดิมนะครับ สอง นิ้วผมเนี่ย อ่ะ นี่อ้วนๆผมด้วยเนี่ย อ่ะ เห็นนะประมาณสองนิ้วนะครับ แล้วก็เฟืองด้านล่างเนาะ มีเท่านี้นะครับ พอสนับกันได้เลยเนาะ อ่า แล้วก็ข้างในก็จะมีเหล็ก อยู่หนึ่งชิ้นนะครับ อ่า โอเค บิดบอลสไปเนาะ ต่อมากับตัว Ratchet Metal ตัวนี้นะครับ เป็น เท่าไหร่นะ เอ็ม แปดสิบห้า ใช่ไหม คล้ายๆเหมือนดาวอุลตร้าแมนเลย อุลตร้าแมนมันเป็น เอ็ม แปดสิบเจ็ด ใช่ไหม อันนี้ เอ็ม แปดสิบห้า อ่า อ่า นี่ อ๋อ มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับผม นี่ ตัวนี้เป็น บิด เอ็ม แปดสิบห้า เอ้ย Ratchet เอ็ม แปดสิบห้า ก็จะมีห้าแฉกด้วยนะ แล้วก็ตรงส่วนเงินๆนี่ก็คือตัวโลหะนะครับ ด้านหลัง อ่า แบบนี้ โอเค ความสูงประมาณเท่านี้ อ่า ปั๊บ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  นี่นะครับ Ratchet ใหม่ แน่นอนตัวนี้ไม่เคยมีมาก่อน แล้วก็สุดท้ายกับตัว Blade TriceraPress เอาไม่ออก ใหญ่ไป นี่ สีเขียวนะครับ ฟ้าบ ว้าว ตัวนี้โลหะค่อนข้างเยอะเลยนะ เท่าที่ผมจำมามีน้ำหนักพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีรูปของคุณสามเขาเขาอยู่นะ อืม ตรงนี้เป็นโลหะทั้งหมดเลยนะ ตัวนี้โลหะเยอะมากนะครับ อ่า เรียบร้อยตัวบิด ตัวนี้เป็น บี เอ็กซ์ เนาะ ก็จะมีแค่สามส่วนนะครับ คือบิด ratchet แล้วก็ตัว blade นะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักของแต่ละชิ้นกัน มาดูในส่วนน้ำหนักของเจ้าตัว TriceraPress กันนะครับ ก็เริ่มจาก blade เลยให้ผมเดาเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะหนักกว่า สามสิบ หรือเปล่า อืม น่าจะหนักกว่า สามสิบ นะ อันนี้ผม คาดเดาไว้เลยนะ ดูกันว่าหนักกว่าไหม ภาพนั่นนะ สามสิบหกจุดสี่ กรัมนะครับ เพราะว่าผมจับเนี่ยคือหนักมากนะครับผม อ่ะ เราก็ตัว Ratchet อ่า เอ็ม แปดห้า นะครับ สิบจุด เจ็ด กรัม ว้าว สองชิ้นนี้ก็ สี่สิบหก กรัมเข้าไปแล้วอ่ะ อ่ะ มาใส่ให้ดูนะครับผม ซึ่ง ใส่ยากเหมือนกัน <laughs> คิดว่าน่าจะล็อกล่องล่องนี้นะ ล่องล่องล่องช่องว่างนะครับ กับนี่เนาะ นั่นไง ตรงไหมอ่ะ ตรง เอาช่องว่างใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หนึ่งมองไม่เห็น <laughs> แล้วก็บิด อ่า อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ข้อแคกด้วย สองส่วนนะครับ สี่สิบหกจุดเก้า กรัมนะ ถูกปะเนี่ยใส่ถูกปะถูกแล้ว สุดท้ายกับบิดบอลสไปเนาะ สองกรัมนะ โอ้โห น้ำหนักทั้งลูก แต่ว่าตัวนี้มันจะเด้งดึงๆหน่อยนะทุกคน เห็นไหมเป็นเหมือนกันไหมคนอื่นๆเป็นไหมบอกผมด้วยนะ อ่า น้ำหนักทั้งลูกของ A ถูกปะเนี่ย TriceraPress เอ็ม แปดสิบห้า Ball Spike นะครับ จะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง กรัมนะ น่าจะเป็น defense ที่หนักที่สุดเลยปะเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือมันมีหนักกว่านี้ ถ้ามีหนักกว่านี้บอกด้วยนะ อ่ะ หนักมากนะครับ เดี๋ยวเราไป run test เจ้า TriceraPress กันดีกว่า TriceraPress เอ็ม แปดสิบห้า Ball Spike นะครับ ก็เป็นเบหมุนขวา type Defense นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะลงไปตั้งรับในรูปแบบไหนนะครับ จะนิ่งแค่ไหนเนาะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยน้ำหนัก สี่สิบ กว่าเลยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ มาลองกันนะครับ three two one go shoot ลงไปเสียงแน่นมากทุกคนดังปาก มาดูนะครับว่าเขาจะหมุนนานขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวผม speed คลิปไปครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ แงแก่ไปแล้วนะ ประมาณนาทีครึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ โดยที่ไม่มีอะไรมากระแทกของเขานะครับ เดี๋ยวเราไปหาตัวมาตีเขาสักตัวหนึ่ง ก็หยิบได้มาเป็นตัววิสาดแอโร่นะครับ วันนี้ก็จะมาตีกับตัวนี้เนาะ combo ก็ตามนี้เลยนะครับผม อันนี้น่าจะเป็น Needle นะครับผม อืม ก็มาดูกันนะ น่าจะเป็น defense ทั้งคู่นะครับตัวนี้ ก็ให้เกียรติผู้ท้าชิงก่อนแล้วกันนะ สาม สอง หนึ่ง ริฟนะครับ อืม อ่า แล้วก็ตามลงไป อืม เรียบร้อยแล้วนะครับผม นัดแรกก็เป็นเจ้าไทเซล่าชนะไปนะครับ มาอีกสักยกหนึ่งก็เป็นไทเซล่าลงก่อนนะครับ สาม สอง หนึ่ง ริฟ อ่าเดือดนะครับผม อืม เรียบร้อยนะครับ ออกนอกสนามไปเลย ก็วันนี้เป็นเจ้านี่ชนะทั้งสอง turn เลยนะครับผม ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิว TriceraPress เนอะก็ขอแก้ข่าวนิดนึงนะว่าไอ้เจ้าบิดบอลสไปเนี่ยมันไม่ใช่บิดใหม่นะครับ ผมบอกในคลิปไปว่าบิดใหม่เนอะจริงๆมันเป็นบิดที่เอ่อมากับไนท์เมลไปแล้วนะครับผม อืม ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่เช็คข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ ผมเพิ่งไปดูมา <laughs> ขออภัยนะครับ อ่ะก็ recap มาหน่อยนะว่าตัวนี้มันเป็นเบหมุนขวา type defense นะครับผม ซึ่งตอนนี้เบเบที่ผมมีตัวนี้มันเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือของมันยังไม่มาเลย ผม pre ไปแล้ว สาม ตัวนะครับ แต่ยังไม่บอกว่าตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวคอยรอดูต่อจากนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากน้องๆที่ดูเบเบถึงตรงนี้เนี่ย ฝากติดตามทุกๆคอนเทนต์ของช่องด้วยนะ เพราะว่ามันก็คือกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ ที่มีคนเข้ามาดูเนาะ คือคนทำคลิปก็อยากให้มีคนดูอะครับ เออ ยังไงก็ฝากติดตามทุกๆคอนเทนต์ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค วันนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ชอบของเล่นอย่าลืมติดตามช่อง Thisisatoy เอาไว้นะ ผมมีของเล่นมารีวิวให้ดูเรื่อยๆอยู่แล้วครับผม วันนี้ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ